ให้
แลบหมดเลย
พี่บูมนี่ครับ ก็ตาเสียงอีกแล้ว สวย
เหมือนเก้าอี้มันนั่ง
ดีเหรอ
สามตัวนะ ดูดิ
หนึ่ง
โอ้งามเด้องาม
แข็งเนี่ยเป็นไรเนี่ยเป็นไหมเป็นไหม
ไปเออ
ต้อง เออสวย
เรียบร้อย
อุ้ย
จะบอมใส่นะน้อย
เอสเอสเอสตั้งใจหน่อยเอส เอสตั้งใจหน่อย เอ้า
มือสั่น
ครับสวัสดีครับ
งามยังมาเข้า
กลับเข้าสู่เกมนะครับ วันนี้คู่แรกอัมพาราม
จะบอมนะน้อย
พบ ดอนเปานะครับ รอบตัดเชือกนะครับ หรือว่ารอบรองชนะเลิศนะครับ คู่แรกวันนี้นะครับ ตอนนี้อัมพารามได้เตะมุมนะครับ โดยเจ้าเอสนะครับ กำลังจะแซวว่ามันแก่แล้วเปิ้ลหันเรียวหันอาจารย์เบิร์ดพอดีครับ เอ็ดไหลเรียกมาฮื้อนุยครับ นุยง้างแล้ว มาที่เพชรตะน้อย เพชรตะน้อยเลี้ยงเข้าในตัดมาที่เอ็ด เอ็ดโดนจิ้มออกครับโอ้โหเป็นลูกเตะจากประตูครับ ทัดบอลเอ็ดออกนะครับ เมื่อวานคู่นี้เจอกันที่สนามดอนเปาสเตเดียมนะ ชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลครับ เป็นอัมพารามเอาชนะนะครับอัมพารามได้แชมป์วอลเลย์บอลชายนะครับปีนี้นะครับ เตะแบ็กโดยเจ้าหนึ่งครับ นี้ต้องลงเองเลยครับ ไม่ได้บอลไว้ส่งไกลแล้วครับโอ้โห ห่างไปวากว่าครับ
แต่ก็ตายนะ บอลไปเพิ่ม ต่อบอลเนาะต่อบอลเนาะ
เอาพลังได้เตะลูกจากประตูครับ เจ้าหนุ่ยครับวันนี้โดนถอดไปเล่นกองหลังครับทุกนัดเล่นกองหน้านะครับ หนุ่ยโยนโค้งมาแล้วครับ จะเห็นท่าไม่ปลอดภัยครับจะต้องมงทิ้งก่อนครับ ยอมเสียลูกเตะมุมให้อัมพารามเขาลูกนี้
เดี๋ยว
เตะมุมโดยเจ้าตู้ครับ ห้องเครื่องของอัมพารามวันนี้โอ้โห
เอาขอบคุณครับ
แรงไปนิดเดียวครับตุ๊
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อีกันเลิฟ
จานไม้ได้บอลครับ ออกไปที่จา เล่นง่ายๆครับเคาะง่ายๆครับไปที่อังดีครับตัวนี้ทีมเส้นครับอังดีปั่นเข้ามาใช่ไหมแรงไปหรือเปล่าครับ ไม้ยังได้บอลอยู่ครับ ไม่ได้บอลอยู่คืนไปที่จาครับลูกนี้ เอาวิ่งครับจาซองไกลติดบล็อกอาจารย์เบิร์ดครับ เรื่องเจ้าหนุ่ยครับเป็นไงครับเจ้าโก้บางบอลเป็นลูกเอาเป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้ โก้ไม่เตะครับจะปล่อยให้เจ้าเจเตะครับ เจปั่นสูงมาครับให้อังดีโอ้โหเจแป๊กนะครับลูกนี้
เอาเดี๋ยว
เป็นคู่แรกครับกองเชียร์ยังมาไม่เต็มตานะครับวันนี้
ใจขึ้นนะ เมื่อมันบอกวันเจอบัตรที่เวยเปลี่ยนชื่อนี่
อัมพาราม ได้ลูกเตะจากประตูนะ
เจอบัตติ้ว เบิ่งดีลงกับบัตติ้วแอบลง
ถูกแล้วกับเจ้าหนุ่ยโดนจามงทิ้งออกไปครับเต็มๆครับ จานเบิร์ดหวดออกมาครับ ตอนนี้เจ้าแฟดได้บอลคืนไปที่เอส เอสมาที่แฟดเหมือนเดิม เอายังไงครับ ลองดูที่เอสเอสตัดมา บอลออกหลังไปครับเป็นลูกเตะจากประตูครับ
ต่อบอลเอาหน่อยตู้เศร้าแล้ว
นี่มาให้จ่า ไปที่ดีดึงเส้น
ไป
ดอนเปาเล็งบอลเคาะนะครับตอนนี้ เน้นชัวร์ไว้ก่อนนะ
26กับ40ไปยิงมันจะไปทางไหนเอา
ออกลูกนี้จะให้เจ้าโก้ศูนย์หน้าครับแต่ติด กองกลางของอัมพารามครับ จ่าสองครับยังติดตุอยู่ อังดียังได้บอลออกเปาเอาเป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้ เพชรน้อยได้บอลออกมาที่ตุล็อกลงผ่านมาแล้วครับหนึ่งครับ ตุสองไปครับยังติดเชลสองทีติดกองหลังอยู่ครับ ดอนเปายังได้บอลครับตอนนี้ สัดไปสองทีครับติดกองหลังทั้งสองทีเลยนะครับ บอลที่หนึ่ง มันจะให้อังเดครับลูกนี้ บอลแรงออกหลังไปเลยนะ
ต่อเอาต่อเอา
มาแล้วครับมิดฟิลด์ดอนเปาครับ ปีนี้ได้รับบาดเจ็บครับได้แต่เท้าเอวดูนะครับ ใจได้อยู่ในสนามนะครับ เจ้าตุ๊ชงมาครับเพชรน้อย ติดกองหลังจุดหนึ่งครับตรงนี้โอ้โห บอลยังไม่ออกนะครับตรงนี้บอลยังไม่ออกครับเจ้าจีดุดบอลลง คืนมาที่หนึ่ง หนึ่งใจบอลให้เจ เจใจพลาดแล้วติดเพชรน้อยครับ ตรงนี้ให้จานเบิร์ด จานเบิร์ดโดนล้วงบอลของเท้าที่เท้าเลยครับอังเดยุกยักยักไปครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เย็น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 
ดอนเปามีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ แพทย์สนามครับเชิญครับ
น้ำเก่งนะบะ กูผมใส่ เลี้ยงนี่เป็นขี้แหบ สต็อปก่อนก็ได้ก้า สต็อปได้หรอสต็อปแล้วเพลงใหม่อ่ะ บ้าชาลูหนัง อันนี้ ว้าเหรอวะ
นวลปีนวลแบบได้
ลงเลยอ่ะลงเลย เปลี่ยนเสื้อนะเปลี่ยนเสื้อเลย
ถ้ามาแข่งกันในเฮือนมาดู
เอาสนามวลีบอก สนามวลีบอกตั้งสบาย
นี่กันเนาะ
เออสู้ๆกันปะ ตีมันไข
มันเจ้าสเปดทำไมทิ้ง
นี่คืออะไร
โอ้โหดอนเปาจะโต้กลับเร็วนะครับดึงดีแต่จ่ายบอลยังไม่แม่นนะครับ บอลอยู่ที่กู้ครับ กู้ดึงหลบมา ดึงช้าแล้วนะครับ ทั้งสองทีมวันนี้เน้นชัวร์นะครับ มาคืนไปที่จา ล็อกไปนิดหนึ่งไปที่โก้โก้ตวัดมา
โอ้ ย
เข้ามือผู้รักษาประตูครับ
รอบตัดรอบตัดแล้วหรอ
จ่าเบิร์ดง้างแล้วครับหลุดสองแล้วครับโอ้โห หลุดสองครับตอนนี้คือไปที่โต๊ะโอ้โหตุ๊กแป๊กครับ
เย็น
นี่จานเบิร์ดได้แล้วครับจานเบิร์ดตวัดเลยบอลยังไม่ตรงกรอบครับ เล็งใหญ่ ตอนนี้บอลอยู่ที่ดอนเปาครับเจ้าจีได้บอลครับ มาที่เจ้าจ่า จ่าตัดที่เจเจได้บอลเจล็อกลงไปสามอังเด
เฮ้ย
ผู้รักษาประตูตัดสินใจปัดออกไปก่อนนะครับ เห็นท่าไม่ดีครับตอนนี้
ตีนหัวได้เม็ด
ดอนเปาได้ลูกเตะมุมครับ
เรียบเลยเรียบไปเลยเรียบไปเลย
ทางดียกแล้วครับ
นะ
ยกมา
เพราะมันบอลแรกตัวอ่ะบอลตัวอ่ะ
โอ้
โอ้โหเดี๋ยวตวัดลูกนี้เต็มข้อเลยครับแต่ยังไม่ตรงกรอบครับ
เหยียบเส้นครับเหยียบเส้นครับ
ตอนนี้บอลคู่นี้ยังสูสีกันอยู่นะครับยังกินก็ไม่ลงครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่0-0 ครับ
เล่ดูเล่ดู
โอ้ยวิทย์นะบังไว้
เล่ดูนี่
ตัวเจ็บอย่าบ้าไล่เต็มหลัง
เล่ดูเล่ดู
เจ้าหนุ่ยมองครับไม่รู้จะส่งให้ใครครับเดินมาข้างหน้าอย่างเดียว ครับได้บอลแต่ถูกหมายสกัดออกไปครับ บอลอยู่ที่ศูนย์หน้าของดอนเปาครับ เรื่องโก้ตอนนี้ บอลจะ คุกคิกคุกคิกอยู่ครับ มาที่ไม้ครับเปิดกว้างแล้วครับตอนนี้ดอนเปา ไม้จี้ขึ้นไปครับมองหาเพื่อนแล้วหลายช่องให้วิทย์ แต่ถูกกหลัง ดอนเปายังได้บอลครับ
ไป
ไม้ได้บอลเล่นง่ายๆกับจ่า ออกที่โก้ ดอนเปาเคาะบอลกัน เน้นชัวร์นะครับตอนนี้บอลที่เจ
เอ้โอ้
ดึงโดนตัดออกไปได้ครับ
เอา
เอาเฮ้ย
ดอนเปาตัดไปแล้วครับ ไหลมาที่เจ
เออใช่อย่างนั้น
ตวัดให้วิทย์ ยิงติดเจ้าโป้ครับลูกนี้
เวียนมาชัวร์เฮ้ย
บังออกครับเป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้
เส้นครับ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 เทพเส้นครับเส้นครับ
ดอนเปาได้เตะมุมอีกแล้วนะครับ เจตวัดเลียดมา ติดกองหลัง
เฮ้ย เฮ้ย
บอลยังสุกกิก50-50 อยู่ครับ
เอาตั้งใหม่ตั้งใหม่ เวียนหาช่องอ่ะ
หมดตัดแล้วครับตอนนี้โอ้โหเพชรน้อยตัดแล้วครับเพชรยิงไกล จะส่องเร็วนะครับ
แหมสัก7 ปีอะ ได้มาเตะไปพ้าว่ะ
ดอนเปายังลำเลียงลุกขึ้นนะครับ จ่าสองไกลดูครับติดกองหลังอัมพารามนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ยังดี ขึ้นมาที่กองหลังเจ้าไม้ ไม้ยังมองเพื่อนอยู่ครับ ขึ้นมาที่ยังดี เรียกเพื่อนแล้วออกไปที่โก้ โก้มองดู ฝางไปที่ไม้โอ้โหไม่ทันแล้ววันนี้เป็นผู้ตัดสินกีฬาสีของโรงเรียนตนเองนะครับทั้งวันนะครับ สงสัยคงเหนื่อยครับจารย์ไม้
เจ๊เส้นติดเส้น ดูตัวดูตัวดูตัวร่อน เวทดูตัวดูตัว
ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมของ อัมพารามเล่นง่ายๆครับคืนให้นุยสองไกลติดบล็อก ดอนเปา2 3ตัวนะครับ คืนหลังให้ประตู ตัดสินใจเตะออกครับ เน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับ มีบอลอยู่เซียวจี จีคือมาที่ไม้ ไม้เอาไปที่จาครับตรงเลนกว้างๆครับ ไม่รีบนะครับ จาออกไปที่เจขวา เจง้างลงมาครับสองไกลดูบอลข้ามคานอยู่นะครับ
เดียวเดียว ชิงก็อย่าง ชิงก็อย่าง
ชิงกับไอ้เข็มกุ้งนึ่งนี่กัน
ดูดูดูรีดูรีดูรีดู
มันจับ
เป็นต้องไปชิงกับปติ้วเหรอ ไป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 
โอ้โห เจนดูเตะลูกนี้ ออกไปเยอะเลยนะครับ
แปลงไม่สุดเลย เปลี่ยนชุด มาเลย คิวไปเลย
ที่ประตูออกมาที่ไม้ครับ หมายเลข8ธนคมเกี้ยวเอี่ยม หรือว่าจานไม้ครับออกไปที่จาไปที่เจ
เดี๋ยวมันดึงอีฟ
โอ้โหครบลูกนี้นะครับ เจตนาดีครับแต่ไม่แม่นครับตอนนี้เอาพลังล็อกกันแล้วโอ้โห เจ้าฟีได้ลูกลักไก่แต่จับบอลไม่อยู่ครับ ดอนเปาโต้กลับอีกแล้วครับตัวนี้ ไหลไปที่โก้โก้ดิดให้จาลงให้ดี เอาดีตวัดสายไปติดจานเบิร์ดครับตรงนี้ ตวัดออกมายังไม่พ้นดอนเปาครับดอนเปายังได้บอลอยู่ เจล็อกแล้วหนึ่ง มาที่อย่างดีไปที่เจต่อ
เฮ้ย
ง่ายๆติดที่เอฟ เจ้าหนุ่ยก็ จิ้มออกไปได้นะครับเห็นท่าไม่ดีครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ
แวะหันชัวร์ใจก่อน
ปอทุ่มเจ้าวิทย์ คือที่อันนี้ง้างดู
เยี่ยมเทพเยี่ยม
เรียกไปแต่ติดเจ้าหนุ่ยอยู่นะครับ วันนี้กองหลังคำพรามเน้น แข็งแกร่งไว้ก่อนนะครับ
โอ้
ที่จะโอ้โหลูกนี้จับบอลไกลติดเท้าไปหน่อยครับ พารามโต้กลับเร็วครับตัวนี้คืนมาให้ตุ๊ ติดโอ้โหติดชานวิทย์ครับ บอลออกหลังเป็นลูกเตะมุมของพารามบ้างครับ
ติดเส้นอ่ะติดเส้นรถ
สองทีมแลกกันนะครับ
เอาเดเช็ดหน่อยเอาเดเช็ด
แต่ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นแต่ละทีมครับ ใครแม่นใครชัวร์กว่านะครับ
ของเขากินได้หมู เขาจะโดนนะ ดูที่เขาโจ๊บอ่ะ
ลามทุ่มไกลมาที่เจ้าเอสครับแต่ยังติดกอง
เดิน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 
หัวกองหลังของดอนเปาครับ
เดินเลยเดินเข้าไว้
มาที่เจ้าหนุ่ยตวัดไกล บอลข้ามคานไปนิดเดียวครับ ลูกนี้ถือว่าใกล้เคียงนะครับลูกนี้
เข้ามาไหมเลือกเข้ามา
ไม่ได้บอล ไม่ออกไปที่จา
นะออกมา
จาเลี้ยงดูกลับไปที่ไม้ ไปที่จาอีกที มาที่ไม้ไปยัง ขึงอยู่ครับไปไม่ได้ครับลองออกไปที่เจโอ้โหไม่รู้กันครับตรงนี้
เฮ้ยผู้เสียงเฮ้ย
เข้ามือผู้รักษาประตู วางไก่มาให้เพชร เจ้าเพชรได้บอลอยู่ครับลากขึ้นมาแล้ว
เดินเดินเดิน เดินติดเดินติดเดินติด
โดนเปาล็อกคืนมาที่ตุครับ
เดินติดเลย ย่ำ
ตุแหวกมาแล้ว2 3โอ้โหไม่ผ่านตัวที่3ครับ ยังได้บอลอยู่นะครับอภราม
ติดเข้าไว้
บอลยังอยู่ที่เพชรตะนอย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
คืนหลังให้เจ้าหนุ่ยครับเอาชัวร์เลย มาที่จานบด โอ้โหไม่ทันแล้วครับลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ให้โอกาสแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ สองทีมพัก
ดีแล้วเขาเล่นตัวอ่ะ
แก้เกมกันครับ